สุสานโสเภณี สถานบริการค้าประเวณีแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ถูกบังหน้าด้วยสถานบันเทิง มีการลักลอบใช้แรงงานหญิงสาวอย่างหนัก มีการทารุณกรรมหญิงสาวหลายรายจนถึงแก่ความตาย และอีกหลายรายก็ต้องติดโรคร้ายจนเสียชีวิตณสถานที่แห่งนี้ แม้ภายหลังสถานบริการแห่งนี้จะปิดตัวลงไปแล้ว ผู้คนที่อยู่ละแวกนั้นและผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาก็ยังคงบอกเล่าเรื่องราวถึงความน่ากลัวของสถานที่แห่งนี้ ประหนึ่งว่าหญิงสาวที่เคยเสียชีวิตณสถานที่แห่งนี้ยังคงวนเวียนเพื่ออะไรบางอย่าง และนี่คือเรื่องราวของสถานที่ที่เรียกกันว่าสุสานโสเภณี เชิญรับฟังครับ
G-story.
พูดถึงสถานที่ที่น่ากลัวชวนล่าท้าสิ่งเร้นลับของประเทศไทยแล้วก็ สุสานโสเภณีหรือสถานบันเทิงเก่าที่ตำบลท่าล้อซอย 9 จังหวัดกาญจนบุรีต้องถูกยกให้เป็นสถานที่หลอนชวนขนหัวลุกระดับตำนาน สถานที่แห่งนี้เนี่ยมีความหลอนระดับต้นๆของประเทศไทยอย่างแน่นอนครับใครหลายๆคนเนี่ยถึงกับยกย่องให้สถานที่นี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในลิสต์ของเขาเลยด้วยซ้ำที่สถานที่นี้เนี่ยเรียกกันว่าสุสาน ไม่ได้เกิดจากการเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ฝังศพหรือมีผู้คนเอาศพมาฝังที่นี่นะครับ แต่เป็นเพราะว่าสถานที่นี้เนี่ย เต็มไปด้วยความตาย วันนี้ผมได้มีโอกาสอ่านเรื่องราวแล้วก็รวบรวมที่มาที่ไปของสถานที่แห่งนี้ครับก็เลย ขออาสามาเล่าสู่กันฟัง เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผมประติดประต่อจากแหล่งข้อมูลหลายแหล่ง ด้วยความที่ธุรกิจสถานบริการเนี่ยเป็นธุรกิจผิดกฎหมายใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องราวเร้นลับเหล่านี้เนี่ยไม่มีทางได้ถูกบันทึกเอาไว้อย่างเป็นทางการอย่างแน่นอน ข้อมูลบางอย่างเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง ท่านผู้ฟังก็ฟังเอาเพื่อความบันเทิงแล้วกันครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ผมขอเริ่มการเล่าเรื่องนี้แบบนี้นะครับ ลอง ชวนทุกท่านครับย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ปีที่แน่นอนก็ไม่แน่ชัดครับแต่เชื่อว่าน่าจะประมาณปี พุทธศักราช 2525 ถึง 2540 ราวๆนี้ครับ บริเวณตำบลท่าล้อซอย 9 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยในช่วงเวลานั้นถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจแห่งหนึ่งของประเทศไทย ด้วยเหตุนี้ครับก็เลยมีผู้คนหลั่งไหลมาอยู่อาศัยมาทำการค้าขายประกอบอาชีพเป็นจำนวนมาก ทีนี้พอสถานที่มันเริ่มเจริญใช่ไหมครับก็จะมีนักธุรกิจเข้ามาลงทุนเปิดสถานบันเทิงนั่นเอง แต่ทว่า เพื่อตอบสนองความต้องการของบรรดาพวกผู้ชายครับ เบื้องหลังของสถานบันเทิงแห่งนี้ก็ยังเป็นสถานบริการทางเพศอีกด้วย มีชื่อเรียกสำหรับนักเที่ยวและบุคคลทั่วไปว่าซ่อง 35 ซึ่งที่นี่ก็เป็นสถานบริการทางเพศแห่งเดียวในย่านนี้ ขอนอกเรื่องนิดนึงครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ สมัยนั้นเนี่ยธุรกิจสถานบริการแบบนี้มันมีแล้วหรอ ซึ่งจริงๆแล้วธุรกิจสถานบริการเนี่ยไม่ได้เป็นธุรกิจที่เพิ่งเกิดใหม่เพียงไม่กี่ปีนี้นะครับแต่ธุรกิจแบบนี้เป็นธุรกิจที่เก่าแก่มีมาช้านานแล้วทั้งของไทยและของโลกเราเลยทีเดียว ไว้มีโอกาสผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ตัดมาที่สถานบริการที่ท่าล้อซอย 9 ต่อครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าค่อนข้างหลากหลายครับมีทั้งระดับอาเซียเจ้าของกิจการข้าราชการหรือแม้กระทั่งกรรมกรคนขับสามล้อก็แวะเวียนกันมาใช้บริการกันอย่างไม่ขาดสาย ถือว่าเจาะกลุ่มลูกค้าได้ทุกระดับเลยทีเดียว แต่สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอมากกว่าไม่ใช่กลุ่มลูกค้าครับแต่เป็นกลุ่มของแรงงานหรือ sex worker ของสถานที่แห่งนี้ หญิงสาวที่ต้องมาทำงานค้าบริการที่นี่เนี่ยบางส่วนก็มาด้วยความสมัครใจเพื่อหารายได้อันนี้ก็คงว่ากันได้ยากครับแต่ทว่า นอกจากหญิงสาวที่เต็มใจมาทำงานแล้วเนี่ย ยังมีหญิงสาวอีกหลายรายครับโดนบังคับหรือถูกหลอกเข้ามาทำงานอย่างไม่สมัครใจ หลายรายก็ถูกพ่อแม่จับมาขายให้ทำงานที่นี่เพื่อแลกเงิน ด้วยความที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นชายแดนตะวันตกใช่ไหมครับ ก็จะมีพื้นที่ติดกับต่างประเทศก็จะทำให้มีแรงงานต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศ ซึ่งก็พบว่าสถานบันเทิงเหล่านี้เนี่ยก็ได้มีการจัดหาผู้หญิงทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทั้งสมัครใจและไม่ได้สมัครใจทั้งผู้ใหญ่วัยรุ่นหรือแม้กระทั่งเด็กที่บางคนยังไม่มีประจำเดือนด้วยซ้ำ หญิงสาวเหล่านี้เนี่ยถูกจัดมาเพื่อบำเรอบรรดาท่านชายทั้งหลาย คุณป้าผู้ที่เคยดูแลที่นี่เนี่ย เคยให้สัมภาษณ์กับ สำนักข่าวแห่งหนึ่งว่าในสมัยนั้นเนี่ยราคาค่าบริการอยู่ที่50 บาทต่อคืน ด้วยความที่สถานบริการเนี่ยยังเป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับแน่นอนแหละว่าสวัสดิการใดๆก็ไม่มีอย่างแน่นอนมีการใช้แรงงานหญิงบริการอย่างหนักวันละหลายรอบไม่มีการให้หยุดพักไม่มีวันหยุดหรือแม้กระทั่งการดูแลเรื่องสุขภาพกายและสุขภาพใจของหญิงสาวเหล่านี้ก็ไม่มี นอกจากนี้ครับพอหญิงสาวหลายรายเนี่ยต้องเข้ามาทำงานด้วยความไม่เต็มใจใช่ไหมครับก็จะมีปัญหาการขัดขืนไม่ยอมทำงานการหลบหนี หญิงสาวเหล่านี้เนี่ยมักจะถูกทำโทษอย่างร้ายแรง บางก็ถูกขังลืมในห้องใต้ดินบางก็ถูกใช้กำลังทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บถึงกับเสียชีวิตไปเลยก็มีครับ สมัยนั้นเนี่ยองค์ความรู้เรื่องการป้องกันโรคก็ยังไม่ได้ดีเท่าสมัยนี้ หญิงสาวหลายรายเนี่ยมีอันต้องติดโรคร้ายจากเพศสัมพันธ์ โรคนั้นก็คือโรคเอดส์นั่นเองครับ ใครที่ติดโรคเนี่ยก็จะทำงานไม่ได้ถูกขังทิ้งไว้ให้ทุกข์ทรมานจนตาย เท่านั้นยังไม่พอครับ ความโหดร้ายของสถานที่นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากการป้องกันโรคยังทำได้ไม่ดีแล้วเนี่ยการป้องกันการตั้งครรภ์ก็มีปัญหาเช่นกัน ท่านผู้ฟังลองคิดดูนะครับ หากหญิงสาวหลายรายเนี่ยเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา ทีนี้ก็จะทำงานไม่ได้ถูกต้องไหมครับทางแก้ของสถานบันเทิงแห่งนี้ก็คือเพื่อให้หญิงสาวเหล่านั้นเนี่ยสามารถกลับมาทำงานบริการต่อได้ก็คือการจับหญิงสาวเหล่านั้นมาทำการยุติการตั้งครรภ์หรือการรีดเด็กออก กระบวนการเป็นอย่างไรเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่คิดว่าต้องทำการยุติการตั้งครรภ์ในสมัยนั้น ก็น่ากลัวน่าขนลุกแล้วครับ คิดดูสิครับสถานที่เริงรมย์สำหรับชายหนุ่ม ในขณะเดียวกันกลับเป็นสถานที่สุดโหดร้ายและน่าสลดสำหรับหญิงสาว วันเวลาผ่านไปครับสถานบริการในคราบสถานบันเทิงแห่งนี้เนี่ยประสบกับปัญหาสภาพคล่องทางธุรกิจจนดำเนินกิจการต่อไปไม่ได้ทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยต้องปิดตัวลง แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับแทนที่จะมีการขายให้ผู้อื่นดำเนินกิจการต่อ สถานที่แห่งนี้กลับถูกปล่อยให้ทิ้งร้างทรุดโทรมไปตามกาลเวลาประกอบกับเรื่องราวในอดีตของสถานที่แห่งนี้เนี่ยที่มีการบังคับขู่เข็นหญิงสาวให้มาทำการขายบริการจนถึงกับเสียชีวิต จากทั้งการถูกทารุณกรรมและการติดโรคร้าย ไหนจะเรื่องราวของการบังคับหญิงสาวตั้งครรภ์อีกหลายรายให้ต้องรีดเด็กออก แม้จะไม่มีการบันทึกว่ามีกี่ชีวิตที่ต้องจบลงในสถานที่แห่งนี้ก็ตาม หรือมีเด็กกี่คนที่ถูกรีดออกมาแต่จากปากคำของชาวบ้านแถวนี้แล้วก็ ค่อนข้างตรงกันครับว่ามีจำนวนเยอะมากๆทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยถูกเรียกกันว่า สุสานของโสเภณีอย่างเลี่ยงไม่ได้นั่นเอง ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนสถานบันเทิงแห่งนี้ปิดตัวใหม่ๆใช่ไหมครับ ชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงของหญิงสาวหรือเด็กเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือในตอนกลางคืนออกมาจากสถานบันเทิงแห่งนี้อยู่บ่อยครั้ง บางครั้งเนี่ยก็เป็นเสียงร้องไห้บางครั้งก็เป็นเสียงร้องโหยหวนพร้อมกันหลายคน แรกๆเนี่ยชาวบ้านก็ยังไม่คิดอะไรครับมีการเข้าไปดูเพราะนึกว่าจะเป็นคนครับจะได้ช่วยเหลือได้ทัน แต่ทว่า ไม่ว่าจะไปกี่ครั้งหรือกี่คนก็ตาม ทุกคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็จะพูดตรงกันว่าเข้าไปก็จะไม่พบสิ่งมีชีวิตเลย ทีนี้ชาวบ้านก็เริ่มรู้แล้วครับว่า เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ปกติ ไม่น่าจะเป็นเสียงคนแล้วแน่ๆแต่น่าจะเป็นเสียงของวิญญาณบรรดาโสเภณีที่เสียชีวิตและยังไปเกิดไม่ได้ หลังๆจึงไม่มีชาวบ้านคนไหนครับกล้าเข้าไปดูหรือเฉียดใกล้ที่นี่ตอนกลางคืนอีกเลยครับ พอเรื่องราวของสุสานโสเภณีแห่งนี้เนี่ยเริ่มดังใช่ไหมครับก็จะต้องมีนักลองของรายการทีวีต่างๆเข้าไปแวะเวียนเยี่ยมชมอยู่เป็นระยะ แต่ด้วยความเฮี้ยนหรืออะไรไม่ทราบ จนป่านนี้ครับยังไม่พบว่ามีใครที่กล้าพอที่จะเดินเล่นรอบๆได้อย่างละเอียดได้เลยครับ ผู้คนที่เคยเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้เนี่ยบอกเล่าว่าที่นี่บรรยากาศตอนกลางคืนน่ากลัวมาก ด้วยความที่ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยทำให้รอบข้างเนี่ยมืดสนิท ทางเข้าเป็นรั้วโบกปูนขนาดใหญ่กำแพงสูง2เมตรปิดทึบด้านบนก็เป็นรั้วลวดหนามอีกทีเพื่อป้องกันการปีนหลบหนี ด้วยความที่ปิดมานานกว่า10ปีครับทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยกลายเป็นที่รกร้างมีกลิ่นเหม็นสาบออกมาจนถึงบริเวณด้านนอกอาคาร ทางเดินด้านในเนี่ยก็ซับซ้อนเหมือนเขาวงกต มีห้องโถงที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นห้องกระจกสำหรับให้หญิงสาวที่ค้าบริการออกมารับแขกเนี่ย ปัจจุบันถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นที่จุดธูปขอขมาสำหรับแขกผู้ที่มาเยี่ยมเยือน เมื่อสำรวจต่อเนี่ยจะพบว่า มีห้องย่อยๆภายในอีกมากกว่า20ห้องกระจกในห้องต่างๆแตกละเอียดหมดแล้วครับ บางห้องเนี่ยมีเสาตกน้ำมัน มีห้องมืดขนาดเล็ก และมีห้องลับใต้ดินไว้ทำการขังทำโทษหญิงสาวที่พยายามหลบหนีไม่เชื่อฟังหรือติดโรคร้ายใกล้จะเสียชีวิต ห้องหลายห้องเนี่ยมีสายสิญจน์พาดผ่านอย่างไม่ทราบที่มาที่ไป หน้าห้องหลายต่อหลายห้องก็พบว่ามีเครื่องเซ่นวางอยู่ นอกจากนี้ยังเป็นที่น่าสงสัยอีกว่าตอนที่สถานบริการแห่งนี้เนี่ยเลิกกิจการ อาจจะต้องมีการย้ายออกอย่างกระทันหัน เพราะด้านในของอาคารเนี่ยยังคงมีที่นอนหมอนเสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวต่างๆจดหมายที่บางฉบับเนี่ย ยังพออ่านได้มีการบรรยายถึงความทุกข์ทรมานในการต้องอยู่ที่นี่บางฉบับก็มีการเขียนถึงคนรัก รวมทั้งมีรูปถ่ายของหญิงสาวประจำห้องนั้นๆหลงเหลืออยู่ ขนาดผมที่ไม่เคยไปด้วยตัวเองเนี่ยพออ่านพอฟังแบบนี้เนี่ยยังรู้สึกขนลุกตามเลยครับ เคยมีคนไปลองของที่นี่ครับจนเจอสิ่งเร้นลับแล้วไปเล่าในรายการคนอวดผีเลยนะครับ เรื่องค่อนข้างน่ากลัวอยู่ครับเรื่องมีอยู่ว่ามีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปลองของที่สุสานโสเภณีแห่งนี้ พอถึงเนี่ยก็โยนระเบิดทำมือเข้าไปแล้วถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ วัยรุ่นคนหนึ่งเล่าว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนปาระเบิดคนสุดท้ายครับก่อนที่จะกระโดดซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งจากไป แต่ทว่าเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยภายหลังก็ได้มาเล่าว่าท้ายรถนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่2คนครับท้ายสุดยังมีผู้หญิงหน้าตาสละสลวยผมยาวมัดผมเรียบร้อยซ้อนท้ายอยู่อีกคนหนึ่ง ขบวนของวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยหลังจากขี่ออกมาจากสุสานโสเภณีใช่ไหมครับสักพักก็มีคนหนึ่งในกลุ่มนี้เนี่ย ได้รู้สึกคลื่นไส้ครับและอาเจียนออกมาโดยไม่ทราบสาเหตุ วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ชักกลัวแล้วสิครับก็เลยตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าวัดเพื่อไปทำการขอขมา แต่ทว่าธูปที่ตั้งใจจะปักขอขมาเนี่ยกับปักยังไงก็ปักไม่ลงดินครับ พวกเขาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปปักที่ง่ามไม้แทนแต่ทว่าพอปักเสร็จครับธูปก็หล่นลงทันที ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีลมเลยครับเหมือนเป็นสัญญาณว่า คนที่เขาต้องการขอขมาด้วยเนี่ยไม่รับการขอขมา รุ่งเช้าครับพบว่า กลุ่มวัยรุ่นที่ไปด้วยกันเนี่ย3คนได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ส่วนผู้ที่ทำการเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังในรายการเนี่ย ก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็มักจะถูกทักเสมอๆว่ามีหญิงสาวชุดเขียวเนี่ยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์อยู่เป็นประจำทั้งที่เขาเนี่ยมักจะเดินทางคนเดียว จนสุดท้ายครับทนไม่ไหวตัดสินใจไปปรึกษาพระและบวชเพื่อการขอขมาในที่สุด ครั้งหนึ่งครับเคยมีรายการผีได้จัดอันดับ7สถานที่เฮี้ยนและให้ดาราเข้าไปคนเดียว ซึ่งสุสานโสเภณีแห่งนี้เนี่ยติดอันดับด้วยครับโดยครั้งนั้นเนี่ยคุณบุ๋มปนัดดาได้เป็นผู้ที่เข้าไปลองของที่สถานที่แห่งนี้ แต่ก็ประสบกับเหตุการณ์แปลกประหลาด จนไม่สามารถปฏิบัติภารกิจจนจบได้ ซึ่งคลิปเหตุการณ์นี้เนี่ยปัจจุบันยังสามารถหาดูได้อยู่เลยครับ นอกจากนี้เนี่ยคนที่เคยเข้าไปหลายคนก็เล่าว่าระหว่างเดินอยู่ด้านในเนี่ยมักจะพบกับหญิงสาวที่พูดภาษาไทยได้ไม่ชัดปรากฏตัวและก็หายตัวไปอย่างปริศนา หลายคนก็พบกับเหตุการณ์ที่หลังจากกลับจากสถานที่นี้เนี่ย ก็จะพบกับ คนทักว่ามีหญิงสาวหน้าตาสละสลวยสวมชุดสีแดงติดตามกลับมาด้วยบ่อยครั้ง ปัจจุบันครับ สุสานโสเภณีแห่งนี้ถูกปิดกั้นให้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลแล้วนะครับ ผู้คนที่อยากลองดีไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้แล้ว หลงเหลือไว้เพียงตำนาน เรื่องเล่าของสถานที่ทารุณโหดร้ายแห่งนี้ สุดท้ายนี้ครับ ทางช่อง Hi Story ที่นี่มีเรื่องเล่า ก็ขอให้ดวงวิญญาณทุกดวงณสุสานโสเภณีแห่งนี้ ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ